สวัสดีครับ ผม ACHILL Channel สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนทุกท่าน สวัสดีพี่น้องชาวเพชรบูรณ์ทุกผู้ทุกคน อยู่กับผม ACHILL Channel คนเก่าคนเดิม เพิ่มเติมคือน้ำหนักขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน ก่อนจะไปชมคลิปผมขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี ที่สนับสนุนเสื้อ oversize เสื้อ oversize สำหรับถ่ายคลิปในวันนี้ ขอขอบคุณพี่เบิร์ดพี่ชูเป็นอย่างสูง ที่สนับสนุนเสื้อ oversize เสื้อ oversize ใส่แล้วสบายดี เสื้อ oversize สำหรับคนร่างใหญ่ร่างอ้วนอย่างผมณตอนนี้ผมอยู่ที่วัดพระพุทธบาทชนแดน วัดพระพุทธบาทชนแดนตั้งอยู่บ้านเลขที่ 99 หมู่ ตำบล หมู่บ้านชนแดน ตำบลชนแดน อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นวัดพุทธบาท หรือชาวบ้านเรียกว่าวัดเขาน้อย บางท่านรู้จากในนามวัดหลวงปู่ทบ วัดหลวงปู่ทบหรือพระครูวิชิตพัชราจารย์ อดีตเจ้าคณะอำเภอชนแดน ก็ตามผมไปดูเลยนะครับ ที่แรกผมก็จะพาพี่น้องไปดู รูปปั้นรูปหล่อที่ใหญ่ที่สุดในโลก รูปหล่อหลวงพ่อทบที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ประดิษฐานอยู่ณวัดพระพุทธบาทชนแดน ตามผมไปดูเลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม ACHILL Channel คนเก่าคนเดิม เพิ่มเติมคือน้ำหนักขึ้นทุกวัน วันนี้ผมก็จะพาพี่น้องมาเที่ยวที่วัดพระพุทธบาทชนแดน หรือวัดหลวงปู่ทบ วัดหลวงปู่ทบหรือชาวบ้านเรียกว่าวัดเขาน้อย วัดหลวงปู่ทบ วัดชนแดนที่มีรูปปั้นหลวงปู่ทบที่ใหญ่ที่สุดในโลก เราก็ไปดูประวัติของวัดชนแดนกันเลยนะครับ วัดชนแดนตั้งอยู่บ้านเลขที่ 99 บ้านชนแดน ตำบลชนแดน อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ ปัจจุบันได้สร้างหลวงพ่อทบองค์ใหญ่ที่สุดในโลก รูปหล่อรูปเหมือนของหลวงพ่อทบเนื้อโลหะทองเหลือง ตามขนาดหน้าตัก 8.5 เมตร สูง 12 เมตร ประดิษฐาน บนอาคารคอนกรีตเสริมใยเหล็ก ซึ่งภายในห้อง ประกอบพิธีทางศาสนาและวัฒนธรรม หลวงปู่ทบองค์ใหญ่ที่สุด ในโลก วัดพระพุทธบาทชนแดน กระทรวงศึกษาได้ประกาศตั้งเป็นวัด ตั้งแต่วันที่ 26 ธันวาคม พ.ศ. 2515 ชาวละบ้านมักเรียกกันว่าวัดเขาน้อย เพราะตั้งอยู่บนเขาน้อยและ ระยะเริ่มแรกสร้างเลือกวัดพระพุทธบาท โดยมีนาย ปันก้อน พลบริจาคที่ดินสร้างวัด ซึ่งมอบให้แก่หลวงพ่อทบเกจิชื่อดัง ในภูมิภาคนี้อาจจะ นอกจากนั้นพระพุทธบาท วัดพระพุทธบาทชนแดนยังเป็นวัดเก่าแก่ในอำเภอชนแดน เป็นที่เคารพนับถือแก่ประชาชนอย่างมาก วัดพระพุทธบาทชนแดน หรือวัดเขาน้อย หรือท่านผู้ ชมบางท่านรู้จักกันในนามวัดหลวงพ่อทบ หลวงพ่อทบ ซึ่งท่านเคยมาจำพรรษาอยู่ที่วัดพระพุทธบาทชนแดน ซึ่งท่านดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าคณะอำเภอชนแดน นี่คือ รูป หล่อรูปเหมือนของหลวงปู่ทบ ที่ประดิษฐานอยู่หน้าใต้ฐาน รูปหล่อองค์ใหญ่หลวงปู่ ทบ วัดที่นี่ก็สร้างเมื่อวันที่ 26 พฤษภา ปีเพาะ โทษครับ วันที่ 26 ธันวาคม พ.ศ. 2515 ตอนนี้ผมก็อยู่ด้านหลัง รูปหล่อเหมือนหลวงปู่ทบองค์ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งประดิษฐานอยู่ณ วัด พระพุทธบาทชนแดน วัดที่ท่านมาเป็นเจ้าอาวาส ดำรงตำแหน่งเป็น เจ้าคณะอำเภอชนแดน หลวงพ่อทบเป็นเกจิชื่อดังของ ชาวเพชรบูรณ์ หลวงพ่อทบหรือพระครู ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่หน้า หลวงพ่อทบหรือพระครู นี่คือบริเวณรอบๆของ รูปปั้นองค์ใหญ่ ที่สุดของหลวงพ่อทบ ใหญ่ที่สุดในโลกของหลวงพ่อทบ ซึ่งท่านได้มรณะไปแล้ว สังขารท่าน อยู่ที่วัดช้างเผือก ตำบล วังชมพู อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ นี่คือวัดที่ท่านมาสร้างแล้วท่านมาจำพรรษา ท่านดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าคณะอำเภอชนแดนที่วัดพระพุทธบาท ชนแดน นอกจากวัดชนแดนยังมีวัดพระพุทธบาทชนแดนยังมีรูปปั้น องค์ใหญ่ที่สุดของหลวงพ่อทบแล้วยังมีพระพุทธบาทจำลองอยู่ด้านบนเขาน้อย ผมก็จะพาพี่น้องเดินขึ้นไปชมกัน ตามผมไปชมเลยนะครับ นี่ผมก็จะพาพี่น้องเดินดูบริเวณรอบๆด้านล่างของ รูปปั้น รูปหล่อหลวงพ่อทบ ซึ่งท่านเป็นเกจิชื่อดังของชาวเพชรบูรณ์ วัดพระพุทธบาทหรือวัดหลวงพ่อทบ หลวงพ่อทบ วันนี้ผมก็พาพี่น้องมากราบไหว้พระพุทธ ไหว้หลวงพ่อทบองค์ใหญ่ที่สุด ที่วัดพระพุทธบาทชนแดน ก็พาพี่น้องเดินไป เข้าไปดูด้านใน หลวงพ่อทบหรือพระครูวิชิตพัชระจาจารย์ เทพเจ้าผู้วาจาสิทธิ์รูปหล่อโลหะทอง องค์ใหญ่ที่สุดในโลกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชใน โอกาส มหามงคล พระชนมพรรษา 86 พรรษาในวันที่ 5 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2556 ชาวอำเภอชนแดนและพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่าร่วมกันจัดสร้างขึ้นหลวง พ่อทบองค์ใหญ่ที่สุดในโลก เพื่อเป็นอนุสรณ์รำลึกความดีความงามของท่านได้สร้างคุณงามความดียิ่งใหญ่ไว้ให้กับลูกหลานชาวชนแดนอย่างมากมายโดยสร้างเป็นพระพุทธรูปองค์หล่อณ ปางสมาธิเนื้อโลหะทองเหลืองบริสุทธิ์ขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ได้ประเดิมณวัดพระพุทธบาท ชนแดนอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ ด้านหน้าผมคือ หุ่นบูชา ขี้ผึ้งจำลองพระครูวิชิตพัชรจารย์ หลวงปู่ทบ เจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทชนแดน ปีพ.ศ. 2500 ถึงพ.ศ. 2500 ถึงพ.ศ. 2519 ในปีพ.ศ. 2515 ท่านก็ได้สร้างวัดที่นี่ วัดพระพุทธบาทจำลอง นี่คือรูปภาพรูปถ่ายของหลวงพ่อทบหรือพระครูพัชระ พระครูวิชิตพัชรอาจารย์ เจ้าอาวาสวัด อดีตเจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทชนแดน อดีตเจ้าอาวาสเจ้าคณะอำเภอชนแดน ด้านหน้าผมคือหุ่นขี้ผึ้งหลวงพ่อเงิน วัดบางลางคัน วัดพางคัน พิจิตร ต่อมาคือหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนครสวรรค์ พระเกจิชื่อดังอีกหนึ่งท่าน รูปหุ่นขี้ผึ้ง องค์ต่อมาคือหลวงพ่อพิษ วัด สังฆราชพิจิตร นี่คือ หลวงพ่อ เตียงพระครูพิพัฒน์ธรรมนูญธรรมคุณ วัดเขารูปช้างจังหวัดพิจิตร นี่คือรูปปั้นหุ่นขี้ผึ้ง หลวงพ่อเขียน สำนัก วัดสำนักขุนเนนจังหวัดพิจิตร นี่คือรูปปั้น หลวงพ่อทบหรือพระครู วิชิตพัชรจารย์ อดีตเจ้าอาวาสวัดชนแดน อดีตเจ้าคณะอำเภอชนแดน หลัง ผมก็จะพาพี่น้องไป ชมพระพุทธบาทจำลอง ที่ประดิษฐานอยู่บนเขาน้อย นี่คือแผนผัง จำลองของ รูปปั้นรูปหล่อที่องค์ใหญ่ที่สุด ของ หลวงพ่อทบ หรือพระครู วิชิตพัชรจารย์ อดีต เจ้าคณะอำเภอ ชนแดน พระเกจิชื่อดังของ ชาวเพชรบูรณ์ตามผมไปดูเลยนะครับว่า รอยพระพุทธบาทจำลองจะมีความสวยงามขนาดไหนตามผมไปดูด้านบนเลยครับ หลังจากที่ผมพาเข้าไปชม รูปหล่อที่ใหญ่ที่สุดของหลวงปู่ทบ ณตอนนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมเดินขึ้นไปชมพระพุทธบาทจำลองที่ประดิษฐานอยู่ณวัดพระพุทธบาทชนแดนหรือวัดเขาน้อย หรือวัดหลวงพ่อทบ ผมก็จะพาพี่น้องเดินขึ้นบนไดไปเรื่อยๆเพื่อ ดูความสวยงามข้างทาง ตอนนี้ผมก็จะพา วัดพระพุทธบาทไม่มีเฉพาะรูปหล่อ หลวงปู่ทบที่องค์ใหญ่ที่สุดในโลกด้านบนเขาน้อยก็ยังมี รอยพระพุทธบาทจำลองประดิษฐานอยู่ หน้าวิหารด้านใน ผมก็จะพาพี่น้องเดินขึ้นไปดู รอยพระพุทธบาทจำลองของวัดพระพุทธบาทชนแดน จะเป็นไงบ้างครับ นี่คือบันไดทางขึ้น ของ วิหารที่ประดิษฐาน รอยพระพุทธบาทจำลอง ของวัดพระพุทธบาทชนแดน ที่หลวงพ่อทบได้สร้างเอาไว้ หลวงพ่อทบหรือพระครู วิชิตพัชราจารย์ อดีตเจ้าคณะ อำเภอชนแดน พระเกจิชื่อดังของเพชรบูรณ์ ที่ท่านได้มาบำรุง พนุศาสนา ทั่วจังหวัดเพชรบูรณ์แล้ว ท่านก็ได้ไป จำพรรษาอยู่ที่วัด ช้างเผือก ตำบล วังชมพูอำเภอเมืองบ้านเกิดของท่าน ก่อนท่านที่ จะมรณภาพ หลวงปู่ทบมรณภาพเมื่อ ปีพ.ศ. 2519 ที่วัด ช้างเผือก นี่คือพระเกจิชื่อดังอีกรูปหนึ่ง ของเมืองไทย วัดช้างเผือกยังมีศิระสังขารหลวงพ่อทบ ที่ประดิษฐานอยู่
เราปลูกผักด้วยความห่วงใยต่อคนกิน ผักจึงปลอดภัยจากสารเคมีตกค้าง
ผมก็จะพาพี่น้องเดินเข้าไป ดูรอยพระพุทธบาทจำลอง ที่ประดิษฐานอยู่ณวัดพระพุทธบาทชนแดน หรือวัดเขาน้อย หรือ บางท่าน รู้จักในนามวัดหลวง พ่อทบ ด้านหน้าผมคือรอยพระพุทธบาทจำลอง ที่ประดิษฐานอยู่ วัดพระพุทธบาทชนแดน วัดที่หลวงปู่ พ่อทบมาจำพรรษาและท่านดำรงตำแหน่งเป็น เจ้าคณะอำเภอชนแดน ท่านเป็นเกจิชื่อดังของชาวเพชรบูรณ์ ผมพาพี่น้องดูรอยพระพุทธบาทจำลองของวัดพระพุทธบาทชนแดนแล้ว ผมก็จะพาพี่น้องดูบริเวณรอบๆของวิหารที่ประดิษฐานพระพุทธบาทชนแดน
สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาพาไปเที่ยววัดคุ้งท่าเราตำบลบางพึ่ง
คลิปนี้ผมก็มีแค่นี้ผมพาพี่น้องมา เที่ยววัดพระพุทธบาทชนแดน วัดที่ประดิษฐาน รูปปั้นรูปหล่อของหลวงพ่อทบที่องค์ใหญ่ที่สุดในโลก ดีครับ ผม ACHILL Channel วันนี้ผมก็พาพี่น้องมาเที่ยวที่วัดพระพุทธบาท ชนแดน อำเภอ ชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ วัดที่หลวงพ่อทบ เป็น อดีตเจ้าอาวาสวัดชนแดน หลวงพ่อทบเคยมาจำพรรษาที่นี่และบำรุงวัดที่นี่ให้เจริญรุ่งเรือง หลวงพ่อทบคือพระเกจิชื่อดังของชาวเพชรบูรณ์ ที่มีลูกศิษย์ลูกหานับถือกันเป็นจำนวนมาก ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดไลค์กดแชร์กดแชร์กดแชร์ให้ผมเพื่อมีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆ bye bye เจอกันคลิปหน้าครับ bye bye ผม ACHILL Channel วันนี้ผมก็พาพี่น้องมาเที่ยวที่วัดพระพุทธบาท ชนแดน อำเภอ ชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ วัดที่หลวงพ่อทบ เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดชนแดน หลวงพ่อทบเคยมาจำพรรษาที่นี่และบำรุงวัดที่นี่ให้เจริญรุ่งเรือง หลวงพ่อทบคือพระเกจิชื่อดังของชาวเพชรบูรณ์ ที่มีลูกศิษย์ลูกหานับถือกันเป็นจำนวนมาก ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดไลค์กดแชร์กดแชร์กดแชร์ให้ผมเพื่อมีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆ bye bye เจอกันคลิปหน้าครับ bye bye.